สวัสดีครับ คลิปนี้พิเศษเพื่อจะมาไถ่โทษที่ผมนั้นลืมติด Arm Armor XC หรือแผงคอของแบนชีนอนให้กับตัว Unicorn Perfect Trinity หรือ Full Armor Plan B นั่นเอง เพราะผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันมีมาในพิเศษของตัว DLC ซึ่งมันโผล่มาเป็นทั้ง Unicorn Plan B ให้เลย มันจะมีทั้ง Arm Armor XC เป็น Builder Part แล้วก็ Hyper Beam Javelin เป็นสีฟ้า แยกมาให้เราทำ Full Armor Plan B โดยเฉพาะ ซึ่งผมก็เพิ่งไม่รู้ไง เพิ่งมารู้ทีหลัง หลังจากผมจบคลิปเสร็จไป แต่ไม่ต้องห่วง การที่เราจะมาทำหุ่นตัวเดิมซ้ำก็ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยทำหุ่นที่ผม custom ขึ้นมาเอง Unicorn Gundam NTX ส่วนที่ผมก็จะใช้ก็จะมีหัวกับตัว Unicorn ไหล่ กับ backpack ของ Double X ขาของ Scramble ข้างล่างก็จะมี C Funnel ของ FX เป็น Builder Part แล้วก็ Builder Part อีก 2 อย่างก็คือ Armor XC กับ Amazing Brave ของ High New Brave ที่อยู่ในมังงะของ Build Fighter ภาคของเมจินนะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือทั้งขากับ โล่เนี่ยก็คือหุ่นของเมจินนั่นเอง แล้วก็อาวุธอย่าง Big Magnum Gen Sword 3 แล้วก็โล่ X Divider นะครับ เท่านี้แหละ ก็เลยออกมาเป็น Unicorn Gundam NTX ตามชื่อเลย แถมทุก part นี่ก็เกิดอัพเป็น Legendary ได้หมดละ แต่ ก็ยังมี 3 อันที่ยังเป็นแบบ Exclusive อยู่ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เก่งแล้วครับ ผมให้ดูนี่ก่อน นี่เลย ทั้ง Full Armor ผมก็ทำทั้ง Plan B แล้วก็เนี่ยมันจะเห็นข้างบนมันจะเป็นขวานสีฟ้า อันนั้นก็คือ Hyper Javelin ของ Plan B โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า เนี่ยดูซะก่อน เท่ขนาดไหน ไป มา นี่ดูการออกตัวซะก่อน คุณก็แต่งสีโทน ขาวแดงดำนะครับ ผมชอบสีโทนนี้
さあ、
โอ้เปิดมาก็เจอ
ついに始まりました。
กาสติยาเลยว่ะ
ジャパンカップファイナルラウン
นี่แน่เจอแบบบีแม็กนัมไปก่อนเปิด
ド。4 チームが同時に出席し、
บีโฮเมริก้าต่อ แตกโอเค
最後に残った1 チームが優勝となります。決勝を戦うは株式会社豊崎モータース、沖縄宇宙飛行士訓練学校ガンプラ部、
มารัวๆ ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดผม จริงๆผมอยากให้เจียนซอส 3มันโมติดกับบีแม็กนัมได้อะผมอยากทำเป็นเหมือนพวกกันสแลชในไฟนอล
鹿児島ロケット株式会社、そして綾戸商店街ガンプラチームです。
8อะ พอนึกออกเนาะดาบแบบดาบปืนอะ เอาไปฟันก็ได้ยิงก็ได้โหเท่จะตาย นี่แน่ ออสแลช มาไหนกูเนี่ย โหกาสติยาเหรอ ผมลืมนี่เลยซีฟาเนลไปเลย อาวุธทุกอย่างที่มาจาก DLC โกงทุกอย่างครับไม่ต้องห่วง
強敵だ。
อันนี้อะไรบูเลสตินี2มีคอมเมริกาแม่งก็จบแล้ว <laughs> บอกแล้วรอบนี้หุ่นอัพมาเต็มที่ ไม่มีกัก โอ้ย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 มันระเบิดความโกรธตายไปโอเค เอาไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อคราวนี้ GB01 มาเราใช้ skill พิเศษดีกว่า Crimson Comet เป็น skill ที่ได้จากการติดโล่ของ Amazing Brave นั่นเอง นี่แหละจิตวิญญาณของเมจิน มานี่ มิลาดก่อนแล้วก็ตามด้วยคอสแลสโอเค ฟันรัวๆโอ้โห อยากกระทานซ้ำแต่ก็ไม่ใช่เพราะมันคือดาวหางสีชาติ มั่วไปหมดมั่วหมด อเมริกา มีแมกนัม มีแต่อาวุธทำลายล้างยิงอย่างเดียวอ่ะตัวนี้ ความจริงผมอยากได้ funnel ของไอฮอนสแคมเบิลมากกว่าที่เป็นจริงๆมันก็คือ funnel ของนิวกันดั้มมาแหละแต่ว่ามันไม่มีเป็น builder part อ่ะ ก็เลยต้องติดของ FX แก้ขัดไปก่อน มันจะได้ครบ คอนเซปต์หุ่นเมจินด้วยไง base เป็นยูนิคอร์น ติดตั้งอาวุธ แบบแล้วมัน X กับ X ผสมกันแล้วก็ รวมหุ่นของเมจินด้วยอีกนิดนึง นี่แหละที่มาของตัวนี้ นี่ อะไรต่อดีมี funnel ต่อไปเลยตอบแม่น ตอบมาเลยลูกพ่อ เป็นยูนิคอร์นมี funnel ด้วยโหดปะล่ะ โอ้ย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 โหดโหดโหด เฮ้ยแขนกลับมาโอเค มีลาดช็อต
やったな。
นี่แน่มีแมกนัม Crimson Comet ต่อ skill ผมใส่มาทั้ง NTD แล้วก็ Crimson Comet นะครับแต่จริงๆแม่งก็แปลงร่างได้ตลอดนั่นแหละ ไม่ใช่อะไรจะได้ใช้ประโยชน์จากร่าง NTD บ่อยๆ ร่าง Destroy ส่วน burst เอาไว้เก็บตอนที่มี enemy player มาแล้วกัน ปั๊บ รอบนี้ไม่มีงั้นไปเลย นี่เดี๋ยวพุ่งแบบรู้เร็วนี่ชิบูเตอร์ของ Amazing Brave นะครับ นี่พุ่งอย่างว่องไวปับปับปับ ปับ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 ฟันเสร็จพุ่งต่อปับปับปับ โอเคพุ่งมาอย่างรวดเร็ว ข้อดีของท่าพุ่งคือมันพุ่งเราไม่เสียบูทนะเนี่ยเห็นป่ะ รีให้เราฟรีด้วย ซีฟาเนลมา ปาบปาบ ไอ้มีโฮนิก้าเข้าไป
外さない。
โลหากินที่ผมชอบมากในกันดั้มเอ็กนะครับ โล ของดิไวเดอร์
リーダー機が出てきたよ。
ชินันจู มีในหุ่นยูนิคอร์นทั้งนั้นเลยเหมาะมากที่มันเป็นศัตรูกับยูนิคอร์น NTX นี่แน่ แตกไปเฮ้ยแทงทีเดียวแตก ปาบปาบปาบ
外さない。
นี่แน่ มารัวๆ เรียบร้อย ไอ้นี่อยู่สูงเลยโดนไป บีมฮาร์โมนิก้า บีมแมกนัมต่อ ฟันรัว นี่นะเวลาช็อต คอสแลช บีมแมกนัมไปเลย เรียบร้อย พุ่งไว้ ว่ะตรงนี้นะเดาไอ้ท่าพุ่งมาดีกว่าแต่ไม่เป็นไร กูบินเองก็ถึงไม่เป็นไร นี่ เดี๋ยวนี่ผมลืมบอก ซีฟาเนลเอามาตั้งเป็นโล่ของตัวเองได้ด้วยนะครับ เรียกกดอีกทีก็กลับมาเป็นโล่ให้แบบการทิศทางโคตรดีแต่ปล่อยดีกว่า เพราะหุ่นตอนนี้ไร้เทียมทานอยู่แล้ว มอนสกิดไม่เข้าแน่นอนนี่แน่ ฮาร์โมนิก้า อับบิมแมกนัม ปาบปาบปาบโอเค ปาบ คอสสแลชเอาไม่ใช่นี้อันนี้มีหลัดช็อตก่อนอันนี้คอสแลชแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด ปรับ มีแมกนัมแบบรัวๆก็ได้อะรอบนี้ โอเค โอ้ยมันยิงบีมออกของเราดีกว่าของเราเนี่ยไม่ใช่ของมัน ปาบปาบ
やったな。
ปาบปาบ ปาบ นี่แน่ มาละ เหยื่อที่เราจะได้ใช้ burst ใช้เลยดีกว่า โอ้ใช้เลยดีกว่ามันมาเป็น PG 2ตัว
優勝は豊崎モータースがいただく。
ไหนอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่นี่
おっと、
มา
豊崎モータースと綾戸商店街がエンカウント。
คิมสันคอมเมต โอ้ยโหดเหลือเกิน นี่ไงมิราช็อต ปาบปาบ ฟันรัวๆฟันรัวๆโอ้ยระเบิดพลังคอสโม มาทำให้ตายเฉพาะของตรงนี้ แซทไลท์แคนนอนนี่ ยิงทีจากล้างโคตรจักรวาลไอ้เนี่ย เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร ไอ้เนี่ยเจอฮาร์โมนิก้าเข้าไปตายโอเคตัวแรกตายอย่างว่องไว มาต่อไปบัฟเอทีดีเอาเฮียโดนจับโยนโยนเกมเหรอโยนเกมเหรอโยนเกมเหรอ ฮาร์โมนิก้า ไอ้เหี้ยมีแม่น้ำกลางอากาศแม่งเลย ไหนระเบิดพลังดีระเบิดพลังดิมาเลยฟรีเนล เออเรียบร้อยมาระเบิดพลังแล้วคอสโม ไปเลย เรียบร้อย แค่บีแมกนัมกับบีม ฮาร์โมนิก้าก็สยบได้แล้ว
綾戸商店街チーム、豊崎モータースを華麗に撃破。
หมดแล้วเหรอ โอเคมีต่อมีต่อ นิ่งนานอย่างนี้นึกว่าใจคอไม่ดีแหม อ้าว cutscene ว่ะ
まさか母校と当たるとはね。
さあ、こちらは沖縄宇宙飛行士訓練学校ガンプラ部対
ฝั่งนี้ก็มีคนอื่นสู้กันอยู่
鹿児島ロケット株式会社のバトルです。
先輩でも
先輩は立てるものじゃないか。
はあ。
惜しい。
น่าผิดหวังจริงๆ
しかし
สู้ไม่ได้ว่ะ
ここで後輩2人を倒しても残りはあのチームか。だったらなあ後輩。
なんすか。
ว่าไงรุ่นน้อง
このままだと俺たちどっちも勝てないと思うんだ。
แล้วเราก็มาเจอพวกมันใช่ไหม อ๋อ มาร่วมมือกันเพื่อมารุมเราโดยเฉพาะ มึงคิดดีแล้วเหรอ มึงเจอบีมอเมริกาไปกูก็ตายเลย <laughs> ตัวแรก เอาบีแมกนัมต่อ ฟาดรัวๆฟาดรัวๆฟาดรัวๆ
悪く思わないでくれ。これも勝負だ。
ちょっと美空ちゃん。
โอเค เหลือไอ้รุ่นพี่ก็แล้วไอ้รุ่นพี่มึงทำอะไรได้ฮะ
私も辛いわ。
ลูกน้องมึงโคตรกากไอ้แน่บีมอเมริกาตาย
勝ちたい。あと就職したい。
แค่เนี้ย
就職って何？
学校を卒業しても
กระจอก
宇宙飛行士になれるやつは一人か。
สู้หุ่นกูไม่ได้สักตัวหนึ่งโห
ここで勝てば
แค่หายใจก็ตายหมดแล้วเนี่ย
鹿児島ロケットにコネができる。あちらにも負けられぬ理由があるのだろう。だがそれは我々も同じ。
ไหนมีอะไรต่อ มันต้องมีทีเด็ดอะไรอีกสิ
そうだよ。私たちも絶対に負けられない。
เนี่ยจะดูก่อนโห หุ่นมองกี่ทีก็เท่ เอาหมดแล้ว
大勝利。
โอ้โห แค่เนี้ยรอบ final นึกว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นซะอีก นึกว่าจะมีแบบ เกณฑ์แตกเอาหุ่นใหญ่มาตบอะไรงี้โอ้ น่าเสียดาย สงสัยหุ่นกูโหดเกินไปเลยจบไว
ガンプラバトルジャパンカップ
แล้วเราก็ได้แชมเปี้ยน
優勝は綾戸商店街ガンプ ラチー
กันพา Battle Japan Cup แล้ว
ム。それでは30分後、優勝した綾戸商店街ガンプラチーム対ミスターガンプラのエキシビションマッチを開催します。皆さんお楽しみに。
待ちかねたよ。
โอ้ปรากฏตัวของมิสเตอร์กันพาว่ะ ตอนหน้า โอเค ตอนหน้าเราจะได้เจอกับมิสเตอร์กันพาแต่ไม่ต้องห่วงคลิปนี้แค่ออกมาแก้ขัดที่ผมลืมติด part หุ่นก็พอ เพราะฉะนั้น part หน้าเราจะทำการเอาหุ่นที่ทุกคน request ในคอมเมนต์มาแต่งกันแล้วนะครับ งั้นก็รอติดตามกันว่าหุ่นตัวไหนที่จะได้ทำตาม request นั้นก่อน งั้นก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ